เดือนหนึ่งเธอต้องหาได้เท่าไหร่วะ
อืมเยอะค่ะ
ต่อเดือนที่เธอต้องส่งเนี่ย
คือถ้าเอาของพ่อเนี่ยก็คือก็เกือบกับล้านนะ
เดือนละ
ใช่
เปิดยอดเงินที่เบสคำสิงห์ต้องใช้หนี้ให้พ่อสมรักทุกเดือนมากถึงขนาดนี้ ถือเป็นสาวแกร่งแห่งปีเลยก็ว่าได้สำหรับเบสรักวนีคำสิงห์วัย 23 ปี ลูกสาวอดีตนักมวยชื่อดังสมรักคำสิงห์แต่มาวันนี้สาวเบสต้องก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัว เพื่อดูแลทุกคนในบ้าน หลังจากที่พ่อสมรักต้องล้มละลายและเจอคดีมากมาย ล่าสุดเบสคำสิงห์เปิดใจผ่านรายการแฉว่า ทุกวันนี้ต้องหาเงินใช้หนี้ให้พ่อเดือนละเกือบ1 ล้านบาท ซึ่งยังไม่รวมกับค่าบ้าน ค่ารถ และทุกคนในครอบครัวที่ต้องดูแล ไม่มีเวลามานั่งเครียดเรื่องความรักหรอก แค่หาเงิน ส่งใช้หนี้ให้พ่อก็หนักแล้ว เดือนหนึ่งต้องจ่ายให้พ่อเกือบล้านล้าน เพราะพ่อมีคดีลอตเตอรี่ที่ต้องผ่อนจ่าย อันนี้ยังไม่รวมกับค่าบ้าน ค่ารถ ซึ่งต่อเดือนต้องหาเงินจ่ายทั้งหมดประมาณ 1.5 ล้าน แต่ยังไม่เคยมีเดือนไหนที่หาไม่ทัน เพราะโชคดีที่มีแฟนคลับน่ารัก คอยดูยูทูบเบอร์เราคอย support คือทุกยอดของการกดไลค์กดแชร์ทำให้มีลูกค้ามาซื้อเรา และเรามีเงินตรงนี้ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วย ถามว่าถ้าต้องส่งให้พ่อ เหลืออีกนานไหม เบสบอกว่าน่าจะอีก 3-4 ล้าน มดดำบอกว่าใกล้แล้ว แต่เบสก็อธิษฐานว่าใกล้แล้วในส่วนของกลุ่มที่เขาฟ้อง แต่จะมีกลุ่มที่เขายังไม่ฟ้องอีกนะ ซึ่งต้องทยอยจ่ายไปเรื่อยๆ ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่ ถามว่าชีวิตในวันที่พ่อล้มละลายจริงไหม เบสคำสิงห์บอกว่าจริง วันที่พ่อล้มละลาย เราก็เลยเอาเงินที่ได้จากยูทูบเบอร์มาใช้ในบ้าน มันก็ทำให้เราต้องขยันขึ้นต้องไปข้างหน้า มีความเป็นผู้นำมากขึ้น เราเลยมาอยู่ตรงนี้ ถ้าพ่อไม่ล้มละลาย หนูอาจจะเป็นเด็กน้อยธรรมดาก็ได้ ตอนนี้ถือเป็นหัวเรือใหญ่ดูแลทุกคนในครอบครัว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวเบสทำงานอย่างหนักดูแลครอบครัวดีขนาดนี้ ขอให้ส่งผลให้สาวเบสเจอหนุ่มที่รักจริงหวังแต่งนะคะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ